สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะฮะกับช่อง
อิ๋วควันดำ
อิ๋วควันดำ นะฮะออโต้คาร์รถซิ่ง
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ฮะน้องอิ๋วพรุ่งนี้มีส่งมอบคันนี้ใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้นะคะมีส่งมอบรถนะคะ ตัว D-Cab นะคะ 4x2 2.4 NT Manual นะคะ ตัวนี้จะเป็น
อันนี้ก็คือตัว 4 ประตูตัวเตี้ย
ใช่ค่ะ
Z Edition
ใช่ค่ะ
ตัว NT ตัวเริ่มต้นเลย
ถูกต้องค่ะพี่ต้นกล้าใช่ค่ะ
เกียร์ธรรมดาสีขาว
ใช่ค่ะ
แต่ว่า เบ็ดเสร็จมาเป็นตัวนี้ได้ไงฮะ
ตัวนี้นะคะก็คือทางโชว์รูมของเรามีการแต่งโชว์นะคะ และทีนี้ลูกค้าได้ขึ้นมาดูรถเนาะทีนี้ลูก
อันนี้คือโชว์รูม
ใช่
สามารถแต่งแบบนี้ออกจากศูนย์ได้เลย
ใช่ค่ะ
มีการรับประกันให้ด้วย
ใช่ค่ะพี่ต้นกล้า
โอ้ ก็คืออยากได้ฝากระโปรงแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใส่ให้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ไฟ LED แบบนี้
ใช่ค่ะ
ใส่ให้เลย
ใช
ถ้าอยาก่ ได้ไฟตัดหมอกนะฮะ
ได้เหมือนกันค่ะพี่ต้นกล้าใช่ค่ะ
ใส่ได้เหมือนกันนะโอเค พี่ขอสอบถามรายละเอียดหน่อยอ่ะมาดูฝากระโปรง Kevlar เดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ฝากระโปรง Kevlar สวยๆนะครับที่ร้านกมลนะครับมนซ่าช็อปนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่ต้นกล้า
โหสวยมากเลยครับ แล้วก็ขออนุญาตดูไฟหน้านะครับอันนี้แปลงไฟหน้าอันนี้จากศูนย์แท้ใช่ไหมครับน้องอิ๋ว
ใช่ค่ะ ตัวนี้มีการรับประกันด้วยนะคะ ไฟหน้าของเราเป็นไฟออโต้นะคะ
โอ้โห
ปรับสูงต่ำในหลอดเดียวกันได้ค่ะพี่ต้นกล้า
ก็คือตัวนี้เป็นเตอร์ LED สูงต่ำในหลอดเดียวแล้วก็มีไฟ
ค่ะ
daytime ให้ด้วย
ค่ะ
สุดยอดมากครับน้องอิ๋ว
สุดยอดค่ะ
พี่เห็นข้างๆตรงนี้ครับน้องอิ๋ว ล้อมันเท่แล้วมันก็เข้ากับตัวรถมากเลยฮะขอดูล้อหน่อยครับผม
ส่วนล้อ ค่ะ ล้อเรานะคะจะเป็นล้อ SSR นะคะ ตัวนี้บวกยางไปด้วยค่ะ ก็คือแต่งจากร้านกมลนะคะพี่ต้นกล้า
พี่ขออนุญาตดู นะฮะ ความกว้างของหน้ายางอันนี้
ค่ะ
265เองนะฮะข้างหน้านะแต่ข้างหลังนี่น่าจะ3กว่านะครับ265นะครับแก้มอยู่ที่35ล้อหลังนี่น่าจะแก้มอยู่ที่30นะครับ R18 นะอันนี้ขอบ18ล้อ SSR นะฮะ 265/30 R18 นะครับ แล้วก็สังเกตว่าน่าจะมีโช้ค Profender ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มีโช้ค4ตัวแล้วก็พร้อมโหลดแล้วก็ลูกยางค่ะพี่ต้นกล้า
โอ้โหสุดยอดเลยฮะถือว่าคันนี้แต่งมาแบบครบแบบจัดเต็มสุดจริงๆฮะแล้วตรงนี้นะครับน้องอิ๋วฮะ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างค่ะ
โอ้โหอันนี้ใส่แบบเท่ๆให้อย่างนี้เลยแคปล่าสว่ยเนาะ
ใช พร้อมแป้น FI
มันเข้ากับ นะฮะฝากระโปรงหน้าเนาะครับ
ฝากระโปรงหน้า ใช่ค่ะ ก็คือดูแล้วก็คือแบบว่าลงตัวนะคะใช่ค่ะ
ลงตัวนะครับผม นี่แล้วก็ด้านหลังหล่อๆก็จะเป็นตัวนี้ฮะอันนี้อะไรครับน้องอิ๋ว
ตัวนี้ก็จะเป็น แก๊ปหลังค่ะ
แก๊ปหลังลาย Kevlar เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
มันเข้ากับล้อเข้ากับฝากระโปรงแล้วก็กระจกมองข้างด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูข้างหลังกันว่าตัวนี้เขาใส่ยางอะไรให้เรานะครับผม
กระจกมองข้างใช่ค่ะ
นะครับ Racing King นะครับมาดูว่าตัวนี้แก้มยางที่เท่าไหร่นะฮะ315นะครับตรงนี้แก้มยางก็คือหน้ากว้างของยางเนี่ย315นะแต่ว่าแก้มตรงนี้ฮะ30แล้วก็ขอบ18ถือว่าแบบ เต็มซุ้มล้อแล้วก็
ใช่ค่ะ
หล่อเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ยังหล่อฮะอยากได้อย่างนี้สักคันทำไงดีเนี่ย
<laughs> อ่า
<laughs> โอเค
ค่ะ
ขอดูด้านหลังด้วยนะครับผม
ต่อไปนะคะก็จะมีการติดตั้งค้ำหลบป้ายค่ะ
โอ้โห
สีดำทองค่ะพี่ต้นกล้า
อ๋อเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
คำตรงป้ายนะอันนี้คำหลังนะครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะค้ำหลัง
สวยเลยฮะ คำหลังประมาณนั้น
ทางการก็จะเป็นค้ำหลบป้ายใช่ค่ะ
โอเค แล้วพี่เห็น ท่อไทเทนี่ของอะไรฮะ
ไฮไลท์เลยค่ะพี่ตัวนี้นะคะ จะเป็นท่อไทเทเนียมนะคะ ของเม้งซังนะคะ
โอ้โหถ้าอยากได้แบบ
ใช่
จัดเท่ๆแบบนี้ก็สามารถแต่งให้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
แต่งให้ได้ค่ะพี่ต้นกล้า
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูภายในบ้างนะฮะ
ได้ค่ะ
เบ้ามือก็ยังเป็นสีดำของตัว Entry อยู่นะครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้โหเปิดเข้ามาเอาเบาะก่อนเลย
เจอเบาะเลยค่ะ
เบาะเป็นยังไงบ้างครับน้องอิ๋วตัวนี้ของอะไรฮะ Recaro โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตมันกระชับดีนะครับเบาะตัวนี้ ถือ
มันเหมือนเป็นรถสปอร์ตรถแข่งอะค่ะพี่ก้า
มันกระชับแล้วมันก็ไม่แข็งพี่ว่ามันนุ่มมันโอเคเลยแหละ
อ่าฮะ ค่ะ
พี่เคยนั่งของรถซิ่งบางรุ่นนะครับแข็งโป๊กเลย <laughs> ขับก็ลำบากแต่ตัวนี้มันเป็นเบาะหนังเนาะ
<laughs> นุ่มมากค่ะ
แล้วก็นุ่มตรงนี้มันเป็น
ใช่ค่ะตรงกลางแล้วก็ตรงที่นั่งของเรา
อ๋อโอเค
ค่ะ
เรามาสังเกตตรงนี้ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ
เหยียบคลัตช์ให้พี่หน่อยลูกโอเค โอ้โหเสียงท่อ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
อันนี้เกวัด อันนี้เกวัดบูทแท้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
1 2 3 4 5 6 6ตัวทำงานได้ทุกตัวนะฮะไม่ใช่ติดหลอกๆนะ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้อย่างเท่เลยครับผม โอ้โหอันนี้แบบ เฮ้ย ตัวนี้ก็เกวัดเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องเต้ลองคันเร่งให้พี่หน่อยลูก เนี่ยฮะทุกคน ทำงานทุกตัวเลยครับผมอันนี้เขาก็ติดให้อย่างนี้เลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับผม
ตัวนี้จะเป็นวัดบูทแท้แล้วก็บวกขายัดไทเทนะคะ ของ
เนี่ยฮะขายัดไทเท
เม้งซังนะคะ แล้วก็
ฝัดปูแท้6ตัวสุดยอดครับสุดยอดครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหลือๆนะฮะ แล้ว น้องอิ๋วครับผม พรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่ต้นกล้ามารับพรุ่งนี้เช้าค่ะ
อ๋อ มารับพรุ่งนี้เช้าเลย
ใช่ค่ะเจ้าของรถก็จะเป็นแบบว่าแนววัยรุ่นวัยรุ่นแต่งซิ่งหน่อยค่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ น้องอิ๋วฮะถ้าสนใจแต่งรถซิ่งๆแบบนี้
ค่ะ
ทำยังไงดีครับติดต่อช่องทางไหนฮะฝากช่องไว้ด้วยฮะ
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะสามารถโทรที่เบอร์ 0944722920 นะคะหรือว่ามาที่โชว์รูมโตโยต้าพารากอนของเรานะคะสาขาตลาดไทยได้เช่นกันค่ะ
Facebook อะไรฮะ
Facebook อิ๋ววิมลค่ะ
โอเคช่อง YouTube อะไรฮะ
อิ๋วควันดำค่ะออโต้
อ๋อ อิ๋วควันดำออโต้รถซิ่งนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเค EP นี้เราพอเห็นรถสวยๆนะครับกันแล้ว EP หน้าเดี๋ยวเราอาจจะไปรีวิวรถเช่นพวก Fortuner GR นะครับหรือว่ารถคอกอันนี้สายรถคอกด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นพวกรถคอกซิ่งตู้ทึบซิ่งอย่างเงี้ยค่ะใช
รถคอกแต่งซิ่ง ตู้ทึบซิ่งอะไรพวกนี้ใส่แม็ก่เท่ๆนะครับ
ค่ะ
แหนบโช้คสีสันแบบอะไรเงี้ยอ่ะ
ตามที่ลูกค้า request มาอยากได้สีอะไรนะคะเราก็จัดให้ใช่ค่ะ
อ๋ออยากแต่งแบบไหนจัดให้จัดจากศูนย์มีการรับประกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องอิ๋วควันดำเลสซิ่งนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราขอลาไปก่อน
ค่ะ
EP หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ